เอาแล้วครับ ตอนนี้ก็มาอยู่รายการ Trick ไรง่ะ EP ที่ 2 นะฮะ ตอนนี้ก็จะมาอยู่ในด่าน Fracture นะฮะ และตัวละคร Viper อีกเช่นเคย จะเป็นการ smoke ง่ายๆนะ ก็ใช้ได้ตลอดแหละ ตอนนี้เราก็จะมาเป็นฝั่ง Defender นะ มาตรงนี้นะ ปิดไปเลยนะ ง่ายๆ ไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนตรงนี้เราจะไม่เห็นนะ ถ้าเพื่อนเรามาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าถ้ามันเดินผ่านม่านมาก็คงตายอ่ะ ปึ๊บ ก็จะปิดการเข้ามาทางนี้ ทางนี้นะ ก็ ถ้ามันจะลัชเข้ามาก็ปิดคราวนี้ อันนี้คือทีเด็ดเลย one way smoke หลังจากเราไปยิงตรงนี้เสร็จเราก็มาตรงนี้นี่นะ มาชิดมุมตรงนี้เลย เห็นระหว่างกึ่งกลางสำหรับของไอ้น็อต2ตัวนี้นะเรามาตรงกลางนี้ ปาขึ้นไปแล้วมันก็จะลงมาตรงกลางตรงนี้พอดีศัตรูมาก็ เราก็เห็นก่อน ถ้าเป็นมุมมองฝั่งเราก็เห็นเขาก่อนตั้งแต่ตรงนู้นเลยนะ หรือถ้าเราอยู่ข้างบน ก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะเห็นตัวที่มายืนชิดมุมตรงนี้ก่อนนะ ประมาณนี้ดู ค่อนข้างที่จะง่ายนะ ถ้ามากัน A แล้วถ้าเรากัน B นะ กัน B เป็นอะไรที่ยากที่สุดแล้ว
เรายิงไปเลย อันนี้ ก็ปิดไป
ไม่ต้องสนใจเพื่อนด้วย เราเอาแค่เรา อันนี้ในกรณีที่เราอยู่ใน site จริงๆ ถ้าเรามายืนตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่ามันก็จะอาจจะเสี่ยงถ้าเราไม่คมพอ ส่วน smoke อันนี้มีแค่วิธีเดียวก็คือปาปิดตรงนี้เลยอะ เนี่ย มันทำได้แค่นี้จริงๆ คราวนี้เรามาดูถ้าเราไม่ม่านปิดตรงนี้ เราจะทำไง เรา smoke ปิดตรงนี้ได้ไหม เราก็ไปช่วยเพื่อน อันนี้ก็กัน A ได้ในกรณีที่เราไปอยู่ B คราวนี้เราจะมาเป็นฝั่งบุกกันบ้าง ฝั่งบุกนี่ผมบอกเลยว่าโคตรจะง่ายและใช้ได้ตลอดนี่นะ เราจะบุก B อันนี้เราปิดตรงนี้ด้วยนะ ก็มองไปถึงนู่นเลย พยายามเอาให้ติดเสาตรงนี้ด้วย
ใช่ไหม
นี่นะ ถ้าเพื่อนเราบุกมาจากฝั่งนี้ เราสโมกม่านมาจากฝั่งโน้น ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ ปิดไปเลย เพื่อนก็เคลียร์กล่อง นี่ประมาณนี้ ฝั่งบุกนี่คือง่ายสุดๆสำหรับ Viper แล้วนะ คราวนี้บุกไปฝั่ง A นี่นะฮะ เราปิดแค่ตรงนี้ก็พอ จริงๆ ปิดแค่ตรงนี้เลยอ่ะ ตรงนี้ก็ปิดได้นะ แต่เราจะปิดตรงนี้ก่อน
นะ
คือกรณีที่เราจะมุ่งเข้ามา A นี่ หรือเราจะปิดข้างบนนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่ประมาณนี้ นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ Viper ใน map Fracture นะครับนี่ก็ถ้าเราเป็นฝั่งบุกหรือเราได้กัน A เนี่ยมันจะง่ายมากๆสำหรับ Viper นะแต่ข้อดีก็คือถึงแม้เราจะมากัน B เราก็สามารถ smoke ช่วยเพื่อนฝั่ง A ได้ก็ไม่มีปัญหานะฮะ สำหรับ Viper ใน map Fracture สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ EP หน้าจะเป็นด่านอะไรหรือตัวอะไรก็มารอติดตามกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม